ไทยลีกมาดูข่าวน่ายินดีข่าวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็มีการยืนยันมาแล้วว่าเปาโค้ชศิวกรภูอุดมนะครับจะถูกเลือกไปทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน
ครับ ครับผม
VAR ในกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ
อา
ก็ได้รับการยืนยันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เป็นคนไทยในรอบ 28 ปีนะครับ ต่อจากอาจารย์อั๋นพิรมอั๋นประเสริฐซึ่งไปฟุตบอลโลกฟ้อง9ไปโอลิมปิกที่แอตแลนตาก่อน
อา
ปี 1996 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเปาอั๋นก็ไปฟุตบอลโลกฟอง 98 เพราะฉะนั้นฟันธงล่วงหน้าเลย
ครับ
เปาโค้ชไปปารีส 2024 โอ้แล้วบอลโลกครั้งต่อไปจะเรียกอะไรเนี่ยมันทั้ง3ประเทศ
อืม ก็นั่นแหละเอา World Cup แล้ว
เอาว่าฟุตบอลโลกครั้งต่อไป อ่ะ ฟุตบอลโลกครั้งต่อไปอ่ะผมฟันธงเลยมีชื่อเปาโค้ชแน่นอน นะครับ
สุดยอดนะ
แต่จะเป็น VAR หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
อา
คือตอนนี้เปาโค้ชไปมาหมดแล้วครับเท่าที่ไปได้ก็คือไปเยาวชนโลกมาแล้ว
อา
ไปเอเชียนคัพมาแล้ว
ครับ
นะครับ AFC แชมเปี้ยนลีกอะไรก็ไปมาแล้ว
อา
เพราะฉะนั้นมันเป็น step หนึ่งที่เขาเรียกว่ามันเก็บคะแนนไล่ไปตอนนี้ไปจนถึงโอลิมปิกแล้ว
สุดยอดเลยนะ
อ้าวก็แน่นอน
นะมัน
เป็นผู้ตัดสินตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆน่ะ10 กว่าด้วยมั้งเพราะว่าคุณพ่ออาจารย์พีรพลภูอุดมเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินฟีฟ่า
ใช่ๆ
นะครับแล้วเขาก็เดินตามรอยมาจนกระทั่งจะได้ไปโอลิมปิก
เออ
เป็นคนที่3นะอันนี้บอกข้อมูลไว้นะครับคนแรกรู้สึกจะ
ครับ
ชื่ออะไรผมจำไม่ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกปี 1956 ไปที่เมลเบิร์น
อา
แล้วพอท่านเลิกเล่นฟุตบอลเนี่ยก็ไปเป็นผู้ตัดสินไปกีฬาโอลิมปิก 1968 ที่เม็กซิโก
อ๋อ
วากรีสุภาลีอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้ดูข้อมูลอีกทีนึง
ได้นะครับผมก็
ตะไว้ก่อน นะครับ
เอาเป็นว่าน่ายินดีครับที่มีผู้ตัดสินไทยของเราได้ไปโชว์ฝีไม้ลายมือนะครับแต่ว่าส่วนU23
ใช่
ของเราก็ยังต้องลุ้นกันอยู่
ไป U23 เลยใช่ไหม
นะ ไม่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  <laughs> อา
ผมบอกคนที่ไปคนแรกผู้ตัดสินก็คือคุณวันชัยสุวารีนะครับ
ครับ
อันนี้คือสุดยอดมากเป็นนักฟุตบอลก็ได้ไปโอลิมปิกเป็นผู้ตัดสินก็ได้ไปตัดสินโอลิมปิก
อา โอ้โฮ
เป็นคนไทยด้วย
นี่แน่นเปรี๊ยะนะครับคุณผู้ชมนี่แหละ
ครับข้อมูลจากอ๋อบางโอ่งครับ
สุดยอดเลย <laughs> ขอบคุณด้วยขอบคุณพี่อ๋อด้วย
ครับขอบคุณด้วยครับ
นะครับผม
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ